ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
โรงพยาบาลตาคลีร่วมกับสถานีตำรวจภูธรตาคลีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุอุบัติเหตุหมู่ เพื่อเตรียมความพร้อมของระบบบริการทางการแพทย์และสาธารณสุข ตลอดจนหน่วยงานภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน หน่วยกู้ชีพกู้ภัยและอาสาสมัคร ให้มีความรู้ความเข้าใจและทักษะในการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ โดยการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุอุบัติเหตุหมู่ ในครั้งนี้จัดขึ้นบริเวณถนนพหลโยธิน ขาเข้าตาคลี อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2568 โดยมีการจำลองสถานการณ์อุบัติเหตุหมู่เสมือนจริง เพื่อทดสอบความพร้อมของบุคลากร อุปกรณ์และเครื่องมือแพทย์ ระบบการสื่อสาร การคัดแยกผู้บาดเจ็บ การให้การช่วยเหลือเบื้องต้น การเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัย ตลอดจนการส่งต่อผู้บาดเจ็บเข้าสู่ระบบการรักษาพยาบาลอย่างรวดเร็วและปลอดภัย ในการนี้ได้รับการนำการซักซ้อม โดยเจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลตาคลี พร้อมด้วยเครือข่ายการแพทย์ฉุกเฉิน หน่วยกู้ชีพกู้ภัยในพื้นที่อำเภอตาคลี เจ้าหน้าที่ตำรวจและอาสาสมัครที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมการซักซ้อมอย่างพร้อมเพรียง โดยทุกหน่วยงานได้ปฏิบัติหน้าที่ตามบทบาทและภารกิจที่ได้รับมอบหมายอย่างเคร่งครัด เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจในการทำงานร่วมกัน และลดความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้น หากเกิดเหตุการณ์จริงในอนาคต ทั้งนี้การจัดการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุอุบัติเหตุหมู่ดังกล่าว ถือเป็นการยกระดับศักยภาพการตอบสนองต่อเหตุฉุกเฉินของพื้นที่อำเภอตาคลี และเป็นการสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชน ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีความพร้อม ในการให้ความช่วยเหลือ ดูแลและคุ้มครองความปลอดภัย ในยามเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินได้อย่างทันท่วงทีและมีประสิทธิภาพ